คำเตือน วิดีโอนี้แนะนำให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิง เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นหรือทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราไป เล่นเกมที่ค่าย PG เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นเกมที่ชื่อว่า เกม Mahjong Ways ครับ ก่อนอื่นเลยครับเราไปปรับ bet กันก่อนครับ ปรับไปที่ 50 บาทครับ มาดูกันครับ ไหลลงมาครับ คูณ 3 ไปครับ คูณ 5 ไปครับ ได้ big win มาครับ ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ 1,130 ครับ นี่หมุนแค่รอบแรกเองนะครับ scatter ภาษาจีน 3 ตัวนะครับ เข้าหน้า free spin เหมือนเดิมครับ ได้มา 30 ครับ 15 ครับ 7 บาทครับ ปรับเป็นเทอร์โบครับ 250 ครับ 25 ครับ เงียบเลยครับ 10 บาทครับ 15 ครับ 27 ครับ 5 บาทครับ 5 บาทครับ 40 ครับ ไหลไปครับ 397 ครับ เงียบอีกแล้วครับ มา 15 ครับ 5 บาทครับ ไหลไปครับ สวย ไหลไปอีก สวยครับ 467 ครับ โอ้ scatter มา 2 อีกแล้วครับเมื่อกี้ 22ครับ 15ครับ110 บาทครับ5 บาทครับ155ครับ12ครับ10 บาทครับ เงียบอีกแล้วครับ60ครับ เป็นพันเลยครับรอบนี้1,190ครับ95ครับเมื่อสักครู่30ครับ30ครับ scatter มาครับ3ตัวได้ free spin ครับไปดูกัน เหลือ7ครั้งครับ50ครับ ไหลไปครับ คูณ6ไหม ไม่คูณครับ280ครับ เหลือ4ครั้งครับ65ครับ สวยครับ ไหลไป540ครับ สวยครับ ไหลไปครับ1,000แล้วครับ2,000ครับ3,000ครับ 3,515ครับเหลืออีก2ครั้งครับ 225 ครับ ได้มาทั้งหมด 4,675 ครับ กำไรเบ็ดเสร็จ 3,655 ครับ ก็ไปลองเล่นกันดูได้ครับสำหรับเกมนี้ เว็บ IMI 555 ก็เป็นเว็บที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะครับ เว็บนี้เนี่ยมีสล็อต มีค่ายสล็อตอะครับ ให้เราถึง 14 ค่ายครับ ก็เป็นค่ายชั้นนำทั้งนั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับ เว็บเนี้ยไม่ต้องโยกเงินเข้าออกให้เสียเวลาเลยครับ และก็เว็บนี้นะครับ ฝากถอนแบบ auto นะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ